ผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมวันนี้นะครับแล้วก็กลับมาใน map Pet Simulator กันอีกเช่นเคยนะครับผม และในวันนี้นะผมจะมาสอนฟิวให้ได้ตัว Legendary ที่โหดที่สุดในเกมตอนนี้นะครับผม แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะผมฝากกดไลค์กันให้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามกันให้ด้วยเนาะและซึ่งสัตว์ที่เราจะใช้ในการผสมเนี่ยก็คือ Clover Fairy นะครับร่าง Rainbow นะครับ สามารถหาได้ในอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่เป็นอีเวนต์ที่ชื่อว่า Saint Patrick Event นะครับผมแล้วก็จะใช้3ตัวนะครับ สามตัวเห็นปะ เราก็จะได้มาตัวแรกนะครับทำไปอีกรอบนึง3ตัว เนี่ยโคตรดีอ่ะสูตรแบบสูตรดีมากอะครับคนดู ผมเห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนใช้เนาะก็เลยอยากจะมา กระจายความรู้ให้คนหลายๆคนนะครับเฮ้ยบับก็อ่ะกระตุ้นคอยวีเหรอเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> มาได้ไงวะการ์ตูนคอยวี โอเคนะครับ ผมก็ทำไปได้ทำไมทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆอ่ะเพราะผมมีโคตรเยอะตัวเนี้ย แล้วส่วนใครที่อยากจะได้สัตว์เลี้ยงแบบนี้ในโหมด hardcore ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับก็สูตรเดียวกันนั่นแหละครับ เอาเจ้าตัว Clover Fairy 3ตัวมาผสมกันเนาะก็จะได้ ก็จะได้เจ้า Chef Monkey เนาะ เนี่ยผมทำ full team ยังได้เลยอ่ะคนดู ใช่ป่ะ น่าจะพอนะ น่าจะพอ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมมีกี่ตัวตอนนี้ Chef Monkey นะ ปุ๊บ เต็มคลังเลยอ่ะ ทุกคนดูแล้วกัน เนี่ยผมทำแบบได้โคตรเยอะอ่ะดูดิ นี่นะครับถ้าเกิดใครอยากได้สัตว์แบบนี้คือแบบไอ้เชี่ยแม่งเนี่ยนะครับสูตรนี้อ่ะดีสุดๆเลยนะครับก็ แล้วก็แนะนำนะครับเอาไปทำเป็น Dark Matter นะครับผสมเป็น Dark Matter เสร็จปุ๊บเอาไปทำเป็น enchant ที่ดีๆนะครับอาจจะเป็น enchant การ์ตูนคอยวีก็ได้อะไรเงี้ยเนี่ยผมบอกเลยสูตรนี้แม่งสูตรจริงๆนะครับ ใครอยากลองทำตามได้นะครับใครที่มันไม่ได้ผลจริงๆก็เม้นมาได้เดี๋ยวผมจะสอนอีกรอบนึงนะ แล้วก็ก่อนจบกันไปนะผมจะเอาสัตว์ Dark Matter Chef Monkey นะครับผมจะให้ผู้โชคดีนะครับ5คนแล้วกันเนาะ5คนนะครับ ผมจะสุ่มเลือกนะครับก็คือให้พิมพ์ชื่อคอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะสุ่มเอาแค่5คนนะครับผมจะให้ Chef Monkey นะครับคนละตัวไปเลยนะแบบ Dark Matter ด้วยเนาะ5คนเฉพาะ5คนเท่านั้นนะ เอาไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย